สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาสาธิตการผ่ามะพร้าวนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ผ่ามะพร้าวเป็นเนาะ ดูแอดไวๆจะผ่าให้ดูนะคะ ขอชมนะจ๊ะ นี่ไง มะพร้าวนะ ต้องช่วยตัวเองนะคะ เราอยากจะได้เนื้อมะพร้าวสดๆน้ำมะพร้าวสดๆเนาะ เราก็ต้องทำเองเนาะ แต่รู้สึกว่าจะเหนียวเกิน แห้งเกินไปนะคะ แอดไวก็ผ่าไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่แล้วค่ะ ว่ามันต้องใช้แรงเนาะแต่เมื่อเราอยู่คนเดียวเราต้องช่วยตัวเองเนาะ กะทิก็แพงนะคะ มะพร้าวเราซื้อเข้ามาลูกละ10 บาทเนาะ เนี่ย ผ่าเป็นมั่งไม่เป็นมั่งนะคะ แต่เราก็ต้อง ทำ พยายามทำให้ได้เนาะ นะคะ คิดว่า เพื่อนๆก็คงจะทำอย่างนี้เหมือนกันเนาะ เมื่อเราอยู่ไกลร้านค้าหรือมันไม่มีขายเนาะ เรามีมะพร้าวสักต้นหนึ่งแต่ก่อนแอดไวก็มีนะต้นมะพร้าว ปัจจุบันก็มีแต่มันเอาไม่ได้เนาะ มันสูง ต้องผ่าเองอย่างนี้แหละ นะคะ สาธิตการผ่ามะพร้าวเนาะ นี่นะคะ ไปจะ เราอยู่บ้านนอกเราไม่ได้สบายเลยนะบางทีบางครั้งของใช้เนาะเครื่องใช้ ถ้าคนที่เขาอยู่ในตัวเมืองเขาคงจะสะดวก อยากมะพร้าวสดๆก็ไปที่ตลาดสดเลย ให้เขาคั้นให้เนาะ ทีนี้เราอยู่บ้านนอกเนาะ เราต้องทำเอง ยังแข็งแรงอยู่นะคะ นี่เนาะ จับให้แข็งแรงนะเปลือกมัน เนี่ย ตรงนี้จะแข็งนะคะตรงนี้จะแข็ง แข็งมาก เราสับแล้วเราก็งัดด้วยนะ งัดขึ้นมา เราจะวนอยู่อย่างนี้นะคะ เราจะวนอยู่อย่างนี้แหละ จนกว่าเขาจะดึงได้เนาะ เปลือกของมะพร้าวเราก็ใช้ก่อไฟหรือว่า ไล่ยุงนะคะ ได้ประโยชน์ทั้งนั้นเลย นะคะเราก็จะย่ำอยู่อย่างนี้แหละ จนกว่าเราจะดึงได้เนาะ เพราะว่ามัน ถ้าเขานี่มากๆก็จะเหนียวมากนะคะ เราก็งัดอย่างนี้นะคะ เราต้องสับอีกเนาะ เราต้องสับอีก เนี่ย แอดไวไม่เชี่ยวชาญเนาะ แต่ก็เคยทำนะตั้งแต่อายุยังน้อยๆเนาะ ตอนนี้ปูนี้แล้วเราไม่มีแรงจะงัด นี่นะคะ ดึงเลย ดึงทีละนิดนะ แอดไวไม่มีแรงเนาะ แต่ก่อนแอดไวขายขนมเนาะจะเอาตัวนี้นะคะ ไปเผาให้เป็นสีดำแล้วก็เอามาทำขนมเปียกปูนนะคะ นี่คือขนมเปียกปูนได้มาจากสีดำได้สีดำมาจากเปลือกมะพร้าวนะคะ มะพร้าวต้องเป็นมะพร้าวแห้งด้วยนะ ไม่ใช่มะพร้าวแบบแห้งๆแบบเอามา วางไว้ให้มันแห้งเองนะคะ ต้องเป็นมะพร้าวที่ออกจากต้นเลยนะคะ เขาจะนิยมใช้มะพร้าวที่เปลือกสุกๆออกมาจากต้นเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่อยดึงอย่างนี้นะคะ ค่อยดึงอย่างนี้นะ หมดแรงได้เหมือนกันนะ เนี่ย ประโยชน์ เยอะแยะเลยมะพร้าวเนี่ย เปลือกมะพร้าวนี่นะ ไม่แน่สักวันหนึ่งแอดวายจะเผาแล้วทำเป็นขนมเปียกปูนให้ชมนะคะ แต่ตอนนี้ ทำตัวนี้ให้เสร็จ อนาคตคอยดูคอยชมกันเนาะ นี่คือการสาธิตปอกมะพร้าวนะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสอนมาอย่างนี้นะ เราอยู่บ้านนอกเนาะ เราต้องทำเองได้ เนี่ยเห็นไหมคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะ กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปเนาะเพื่อนๆ ต้องลงทุนลงแรงด้วยนะ บางทีเราจะเก็บเหรียญแต่ละครั้งนี่เนาะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น นี่เห็นไหม เดี๋ยวพี่ยูด่าว่า ไม่ด่าหรอก ก็เป็นเรื่องจริงเนาะ นี่ไง เห็นไหม มะพร้าวหน้าลิง เจ๊ยกเจ๊ยก เหมือนลิงไหม ดูดิ นี่ในปากเนาะ นี่ก็ลูกตา <laughs> เห็นป่เห็นป่ เจ๊ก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  เนี่ย มะพร้าวหน้าลิงนะจ๊ะ มะพร้าวหน้าลิง เหมือนไหม มะพร้าวหน้าลิง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณนะคะที่รับชม กดไลค์กดติดตามให้แอดไวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เจ๊กเจ๊ก ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ